สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรานะครับ ช่องที่จะรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับ iPhone นะครับ iPhone รุ่นใดลดราคาหรือว่ามีโปรที่น่าสนใจที่สุดในแต่ละเดือนนะครับ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิวให้ท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ ท่านอยากจะซื้อ iPhone รุ่นไหน แล้วอยากจะเช็คราคาก่อนซื้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อเครื่องเปล่า หรือว่าการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตนะครับ สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ เราจะมีโปรใหม่ๆสำหรับ iPhone ทุกรุ่นนะครับมาอัปเดตให้ในแต่ละเดือนแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเก่าหรือว่ารุ่นใหม่นะครับ เรามีโปรลดราคามาอัปเดตให้ทุกรุ่นเลยนะครับ รวมไปถึงก็ยังมีการนำ iPhone รุ่นต่างๆ มาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วย ท่านอยากจะดูการแกะกล่อง iPhone รุ่นไหนเป็นพิเศษนะครับ หรือว่าอยากจะให้ผมเจาะลึกโปรของ iPhone รุ่นไหนเป็นพิเศษ ก็สามารถคอมเมนต์แนะนำกันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาดูการลดราคาของ iPhone 2 รุ่นนะครับ ก็คือ iPhone 11 Pro Max นะครับ แล้วก็ 11 Pro ซึ่งคลิปนี้เดี๋ยวผมมัดรวมมาให้ได้ดูทั้ง 2 รุ่นเลยนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังสนใจนะครับหรือว่าอยากจะทราบราคาของ 11 Pro Max แล้วก็ 11 Pro นะครับอยากจะซื้อเป็นของขวัญปีใหม่ให้ตัวเอง หรือว่าอยากจะซื้อมาใช้งานนะครับสำหรับ 11 Pro Max แล้วก็ 11 Pro ปัจจุบันก็ยังเป็น iPhone อีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ยังน่าซื้อมากๆ แต่ปัญหานะครับตอนนี้ก็คือค่อนข้างที่จะหาซื้อได้ยากนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องเปล่าหรือว่าเครื่องพร้อมโปร ถ้าท่านไปซื้อที่ศูนย์บางทีก็อาจจะไม่มีนะครับแต่ว่าวันนี้ผมนำร้านที่ยังมีจัดจำหน่ายนะครับมาให้ได้สั่งซื้อกันสำหรับ 11 Pro Max แล้วก็ 11 Pro นะครับบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆ ท่านดูกันไปเรื่อยๆเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวผมสรุปราคาทั้งหมดให้ค่อยนำไปเปรียบเทียบกันว่าอยากจะสั่งซื้อร้านไหนสำหรับแบบไม่ติดโปรนะครับส่วนพร้อมโปรนั้นก็มีจากทั้ง 3 ค่ายมือถือมาให้ได้อัปเดตกันเอาละครับไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนสำหรับ iPhone 11 Pro Max แล้วก็ 11 Pro นะครับอัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ 28 ธันวาคม ปี 2021 นะครับอีกไม่กี่วันก็จะผ่านพ้นไปแล้วนะครับสำหรับปีนี้เดี๋ยวในปีหน้าก็จะมีการอัปเดตให้เหมือนเดิมนะครับสำหรับ iPhone ทุกรุ่น ยังไงฝากทุกท่านกดติดตามไว้ด้วยนะครับมีโปรลดราคาน่าสนใจมาให้ได้ดูกันอย่างแน่นอนไปเริ่มต้นดูกันที่ทางด้านร้านจาก Lazada กันก่อนนะครับร้านแรกจัดจำหน่ายโดยทาง iStudio นะครับมาขายผ่านทาง Lazada สำหรับ iPhone 11 Pro Max นะครับความจุ 64 กิกจากราคาปกติ 39,900 บาทนะครับลดราคาเหลือ 34,900 มีให้เลือกทั้งหมด 4 สีนะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้สินค้าเป็นของแท้ 100% นะครับก็คือเป็นเครื่องศูนย์ไทยโมเดลไทยเปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วันแล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple ให้ 1 ปีนะครับท่านใดที่อยากจะสั่งซื้อร้านนี้นะครับ iPhone 11 Pro Max จาก iStudio นะครับสามารถกดเข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อกันได้ ไปดูต่อกันที่ร้านที่ 2 นะครับสำหรับ iPhone 11 Pro Max เหมือนกัน แต่ว่าเป็นความจุ 256 กิกนะครับตัวเครื่องเป็นโมเดลไทย เครื่องใหม่แท้รับประกันศูนย์ 1 ปีนะครับในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ 32,985 บาทเท่านั้น ซึ่งถ้าเทียบกับร้านเมื่อกี้นะครับร้านนี้จะราคาถูกกว่า แล้วก็ได้ความจุเยอะกว่า รวมไปถึงร้านนี้ก็ยังจัดโปร Payday นะครับลดราคาตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 5 มกราคมนี้ ซึ่งวิธีการชำระเงินนะครับร้านนี้ไม่สามารถเก็บเงินปลายทางได้ สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วันนะครับมีประกันจากศูนย์ Apple ให้ด้วย 1 ปี ซึ่งก็ต้องบอกเลยนะครับว่าร้านนี้คุ้มจริงๆนะครับราคาเพียงแค่ 32,985 บาท แต่ว่าได้เป็นความจุ 256 กิกเลยนะครับสินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับถ้าท่านสนใจอยากจะซื้อสามารถเข้าไปสั่งซื้อกันได้เลยที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับส่วนร้านที่ 3 นะครับ iPhone 11 Pro Max เหมือนกันความจุ 64 กิกนะครับตัวเครื่องเป็นโมเดลไทย แต่ว่าจะเป็นเครื่อง demo นะครับเครื่องใหม่เครื่องแท้สำหรับราคาขายอยู่ที่ 25,895 บาทนะครับแล้วก็ร้านนี้จัดโปร Payday ด้วย ถ้าท่านสนใจนะครับอยากจะซื้อ iPhone 11 Pro Max นะครับความจุ 64 กิกย้ำว่าเป็นเครื่อง demo นะครับราคา 25,895 บาท สามารถเข้าไปดูรายละเอียดกันก่อนได้ วิธีการชำระเงินไม่สามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับสินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วัน มีประกันให้ 1 เดือนเท่านั้นนะครับถ้าเราไม่ได้ซีเรียสมากมายนะครับอยากจะได้ราคาถูกก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับสินค้ามีจำนวนจำกัดเหมือนกันนะครับถ้าสนใจต้องรีบสั่งซื้อเลยนะครับไปปิดท้ายกันที่ทางด้าน iPhone 11 Pro กันบ้างนะครับจาก Lazada จัดจำหน่ายโดยทางร้าน Studio 7 เป็นความจุ 256 กิกนะครับขายอยู่ที่ 31,900 บาท มีให้เลือก 2 สีวิธีการชำระเงินไม่สามารถเก็บเงินปลายทางได้ สินค้าเป็นของแท้ 100% นะครับเปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple ให้ 1 ปีท่านใดที่สนใจอยากจะสั่งซื้อนะครับ สามารถเข้าไปดูรายละเอียด แล้วก็สั่งซื้อกันได้เลยที่ลิงก์ของ Lazada ที่ด้านล่างของคลิปก็จะมีทั้งหมด 4 ลิงก์นะครับ ชอบของร้านไหนกดเข้าไปดูรายละเอียดไปดูรีวิวการสั่งซื้อกันก่อน ถ้าสนใจค่อยทำการสั่งซื้อนะครับ นี่เป็นราคาเครื่องเปล่าทั้งหมดของ iPhone 11 Pro แล้วก็ 11 Pro Max นะครับจาก Lazada ที่ผมได้เลือกเอาร้านที่น่าซื้อที่สุดนะครับ แต่ว่าจริงๆก็เหลือไม่เยอะนะครับสำหรับ iPhone ทั้ง 2 รุ่นนี้ก็อาจจะหาซื้อได้ยากมากๆ ราคาโดยรวมทั้งหมดก็จะประมาณนี้ ดูกันต่อที่ทางด้าน Shopee กันบ้างนะครับสำหรับ iPhone 11 Pro Max ร้านแรกจัดจำหน่ายโดยร้าน iStudio นะครับตัวเครื่องเป็นเครื่องศูนย์ไทยอุปกรณ์ครบเซ็ตนะครับจากราคาปกติ 39,900 บาท ลดเหลือ 34,500 นะครับสินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับถ้าท่านใดอยากจะซื้อจาก Shopee กดเข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็รีบสั่งซื้อนะครับเขาจัดส่งให้เราฟรีด้วย ส่วน iPhone 11 Pro นะครับจัดจำหน่ายโดยทางร้าน Studio 7 เป็นความจุ 256 กิก ขายอยู่ที่ 31,900 บาทนะครับ ฟรีค่าจัดส่ง ในส่วนของสีมีเหลือสีเดียวนะครับ ก็คือสี Midnight Green ถ้าท่านชอบสีนี้หรือว่าอยากจะได้ความจุเยอะนะครับ สามารถสั่งซื้อกันได้เลยสำหรับ iPhone 11 Pro จาก Shopee นะครับ 31,900 บาท นี่ก็จะเป็นราคาเครื่องเปล่าทั้งหมดเลยนะครับของ iPhone 11 Pro Max แล้วก็ 11 Pro นะครับจาก Lazada แล้วก็ Shopee ส่วนร้านอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็น JD Central Banana IT นะครับหรือว่า Power Buy ตอนนี้ไม่มีสินค้าจัดจำหน่ายนะครับสำหรับทางด้านหน้าเว็บไซต์ของเขา ถ้ามีก็อาจจะเป็นที่หน้าร้านนะครับยังไงแล้วท่านลองไปสอบถามรายละเอียดกันก่อนได้ที่ร้านของเขานะครับอาจจะมีจำหน่ายก็ได้นะครับทั้ง 11 Pro แล้วก็ 11 Pro Max ส่วนการซื้อเครื่องพร้อม Pro Net นะครับเราไปเริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกสำหรับค่าย dtac นะครับสามารถซื้อได้ในราคาเริ่มต้น 18,700 บาทนะครับสำหรับลูกค้าเปิดเบอร์ใหม่ย้ายค่ายเบอร์เดิมเปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนนะครับหรือว่าลูกค้าปัจจุบันในระบบรายเดือนของเขาถ้าย้ายค่ายมาได้รับส่วนลดเพิ่มอีก 1,500 บาทนะครับเดี๋ยวเรามาไล่ดูรายละเอียดของ Pro Net กันเลยนะครับด้านบนเป็น iPhone 11 Pro นะครับมีขาย 2 ความจุก็คือ 64 กิกแล้วก็ 256 กิกสำหรับราคาเครื่องเปล่า 64 กิกขายอยู่ที่ 33,900 บาทนะครับ256 กิกขายอยู่ที่ 39,900 โปรเน็ตรายเดือนราคา 18,700 บาทนะครับจะต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 6,000 บาทเป็นอินเทอร์เน็ตรายเดือนเดือนละ 1,499 บาทนะครับส่วนโปร 1099 ซื้อเครื่องได้ราคา 27,000 บาทนะครับมีค่าเน็ตล่วงหน้า 4,000 นะครับแล้วก็สุดท้ายเป็นรายเดือนเดือนละ 699 นะครับซื้อเครื่องได้ราคา 22,700 จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 2,000 นะครับนี่ก็จะเป็นรายละเอียดสำหรับความจุ 64 กิกส่วน 256 กิกนะครับซื้อได้ในราคาเริ่มต้น 23,700 บาทจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 6,000 นะครับแพ็กเกจรายเดือนเป็นเดือนละ 1499 ต่อมาก็จะเป็นรายเดือนเดือนละ 1099 นะครับซื้อเครื่องได้ราคา 25,700 จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 4,000 นะครับแล้วก็สุดท้ายเป็นรายเดือนเดือนละ 699 ซื้อเครื่องได้ราคา 27,700 บาทจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 2,000 นะครับนี่ก็จะเป็นรายละเอียดสำหรับ iPhone 11 Pro ดูต่อกันที่ iPhone 11 Pro Max นะครับมีขาย 2 ความจุก็คือ 64 กิกราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 37,900 บาทส่วน 256 กิกนะครับราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 43,900 โปรเน็ตรายเดือนเริ่มต้นราคา 24,900 บาทนะครับมีค่าเน็ตล่วงหน้า 3,000 เป็นอินเทอร์เน็ตรายเดือนเดือนละ 1499 ถัดลงมาก็จะเป็นรายเดือนเดือนละ 1099 นะครับซื้อเครื่องได้ราคา 26,200 บาทจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 2,000 นะครับแล้วก็สุดท้ายเป็นรายเดือนเดือนละ 699 นะครับซื้อเครื่องได้ราคา 28,200 จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 1,000 นะครับส่วนความจุ 256 กิกซื้อได้ในราคาเริ่มต้น 27,200 นะครับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 6,000 บาทเป็นอินเทอร์เน็ตรายเดือนเดือนละ 1499 นะครับส่วนโปร 1099 ซื้อได้ราคา 29,200 จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 4,000 นะครับแล้วก็สุดท้ายเป็นรายเดือนเดือนละ 699 ซื้อเครื่องได้ราคา 31,200 บาทจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 2,000 นะครับนี่ก็จะเป็นรายละเอียดโดยรวมทั้งหมดของ iPhone 11 Pro แล้วก็ 11 Pro Max นะครับจากทางด้านค่าย dtac ซึ่งถ้าท่านใดสนใจอยากจะซื้อสามารถไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับที่ศูนย์ dtac ทุกสาขา ส่วนค่ายที่ 2 เป็นของค่าย ais นะครับ iPhone 11 Pro Max ความจุ 64 128 แล้วก็ 512 กิกตอนนี้สินค้าหมดนะครับซึ่งสามารถซื้อได้ในราคาเริ่มต้น 31,400 บาทสำหรับ iPhone 11 Pro Max ความจุ 512 กิกส่วน iPhone 11 Pro นะครับมีจัดจำหน่ายเฉพาะ 512 กิกเท่านั้น ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 42,900 บาท มีให้เลือกทั้งหมด 4 สีเลยนะครับ โปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตรายเดือนสำหรับ AIS Best Buy นะครับ ลูกค้าปัจจุบันสัญญา 12 เดือนซื้อได้ในราคา 31,900 โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับ ลูกค้าเซเลเนต3 ปีขึ้นไป ซื้อได้ในราคา 29,900 บาท แล้วก็ 1 ปีขึ้นไปซื้อได้ในราคา 30,900 ซึ่งก็ไม่มีค่าเน็ตล่วงหน้านะครับ ส่วนราคาเครื่องเปล่าลูกค้าทั่วไปก็ 42,900 บาท ท่านใดที่สนใจนะครับอยากจะซื้อสามารถไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับหรือว่าไปหาซื้อกันได้เลยที่ศูนย์ AIS Shop ทุกสาขาเลยนะครับ ส่วนค่าย True ทั้ง 11 Pro Max แล้วก็ 11 Pro ตอนนี้ไม่มีสินค้านะครับ ซึ่งถ้าท่านอยากจะทราบรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถไปสอบถามได้โดยตรงนะครับที่ศูนย์ True ทุกสาขาเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นสรุปราคาล่าสุดทั้งหมดนะครับของ iPhone 11 Pro Max แล้วก็ 11 Pro นะครับทั้งเครื่องเปล่าแล้วก็เครื่องพร้อมโปรที่ผมได้สรุปราคาทั้งหมดมาให้นะครับท่านชอบแบบไหนสามารถนำข้อมูลจากคลิปนี้ไปใช้ในการตัดสินใจซื้อได้นะครับแต่ว่าคำแนะนำถ้าอยากจะซื้อจริงๆนะครับสำหรับเครื่องแบบไม่ติดโปรสั่งซื้อได้เลยนะครับที่ลิงก์ใต้คลิปเพราะว่าถ้าไปหาซื้อที่ศูนย์อาจจะไม่มีนะครับส่วนพร้อมโปรนั้นก็มีที่ AIS แล้วก็ dtac นะครับยังไงลองไปสอบถามรายละเอียดได้อีกครั้งหนึ่งขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่านนะครับผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้าสวัสดีครับ